ตายแล้วเหรอ โอ้หล่อล่อทำไม méchant อย่างเงี้ยชมาลู Pourquoi méchant comme ça? หืม Ça c'est deuxième น่าไปลูกไป ปล่อยเขายังไม่ตายนะลูกไป หืม หืม ตายนะ ไปไปไป เนาะชมาลูเนาะเนาะ ปั๊มหัวใจละ นะชมาลูเนาะ ไป ชมาลูยา Laissez partir. Non non ชมาลู นะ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 ชมาลู